กินตัวเนี้ยค่ะเบ
ครับ
ลเอ็กซ์ลินโกตัวเนี้ยแหละค่ะช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณน้ำตาลเองมีโอกาสมารู้จักผลิตภัณฑ์อย่าง Bell Excellent Gold ได้ยังไงครับ
ก็ ดวงดาวนี่แหละค่ะเขาบอกมา
อ๋อเจ้าของร้านแนะนำมานะฮะแล้วนี้ก็คือมีโอกาสถ่ายทอดประสบการณ์นะฮะคุณสราพรก็บอกว่าอ่ะลองทานนี่ดู
ใช่ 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 เปล่าก็เห็นผิวเขาเปลี่ยนไปแล้วหุ่นเขาอาจจากเขาก็ตัวเล็กแต่เขาอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขา
เลยสงสัย
สงสัยก็คือกินตัวไหนผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่ก็เลยอยากสนใจเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ อ๋อนะฮะแล้วเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ Excellent Gold ก่อน
ใช่ก็คือเน้นลดความอ้วนก่อน
นะครับ แล้วหลังจากทานไปเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ระยะเวลาของหนูที่ทานไปก็ประมาณ2-3สัปดาห์ลดมา1กิโล2กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อยๆลงมาเรื่อยๆอ๋อคือไม่ลงแบบพรวดพราด
ใช่ค่ะ ใช่แต่ตัวนี้กินแล้วมันดีมากเลยค่ะแต่คือมันไม่เหนื่อยแล้วไม่ทำให้เราเพลียหรือง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลากิน
อืม ครับ อื มครับ
เวลาตื่นนอนมาคือสบายมากเลยไม่เหนื่อย
แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยในช่วงของการรับประทานเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเรารับประทานในชีวิตประจำวันกันได้แบบง่ายๆไหมต้องยุ่งยากมีขั้นตอนอะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ยุ่งยากมากนะคะถ้ากินก็คือถ้าท่านคนมีน้ำหนักเยอะหน่อยก็คือกินวันละเม็ดก่อนนอนน่ะค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮง่ายขนาดนั้นเลย
ง่ายแต่ว่าถ้าเน้นก็คือถ้าคนน้ำหนัก80
ครับ ครับ
หรือ85หรือ90โลก็คือจะเน้นด้วยตัวนี้ค่ะ
ครับ
อ่าดีท็อกซ์ช่วยด้วยคือจะได้ลดเร็วขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
เนี่ยแหละครับ อ๋อ พอทานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยน้ำหนักลงมาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่เท่าไรครับ
ก็คือจากแต่ก่อนปีที่แล้วนะคะ 65แต่ตอนนี้เหลือ50โลแล้วค่ะ
ครับ 50เหรอครับจาก65เหลือ50คุณผู้ชมหุ่นเธอสวยแล้วก็ฟิตแล้วก็
ค่ะ
firm มากขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับถามส่วนสูงได้ไหมครับ
ค่ะ ส้นสูง173ค่ะ
173หนัก 50ครับคุณผู้ชมฮะนั่นเป็นหนึ่งในวิธีในการเข้าไปดูแลฟื้นฟูสุขภาพที่ดีนะครับอย่างผลิตภัณฑ์ในเครือของ
ค่ะ
เบลล์ธีโอ อย่างตัว Bell Excellent Gold แล้วก็รวมไปถึง Detox ด้วยนะครับวันนี้มีคนทักเราเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วเหมือนอย่างที่เราทักคุณอัศราพรไหม
ใช่ อุ๊ยเขาจำหนูแทบไม่ได้เลยเพราะผิวดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอฮะ อ๋อ ฮะ ไม่มีไปเข้าคอร์สไป อบน้ำแร่แช่น้ำนมไม่มีเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่มีเวลาเพราะจะขายของเหมือนกันนะ
อ๋อครับอย่างนี้ถามคุณอัศราพรลูกค้าเข้ามาที่ร้านหลายคนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเรามีวิธียังไงที่จะมาเข้าไปแก้ไขปัญหาลูกค้าได้ตรงจุดเวลาลูกค้ามีปัญหาน้ำหนักมากๆเนี่ยเราจะถ่ายทอดยังไงให้เขาเข้าใจดี
ก็จะแนะนำตัวรีท็อกแล้วก็ทานรีท็อกก่อนที่จะเห็นผลนะคะทานรีท็อก
ครับ
ให้ ประมาณ10วัน
ครับ
ก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ
ครับ Bell Excellent Gold
เบลเอ็กซ์ลินโก
นี่เลยครับ
รับประทานก่อนอาหารวันละ1ครั้ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
จะรู้สึกได้เลยรอบเอวสะโพกต้นแขนต้นขาหน้าท้อง
อืม คือไม่ได้ไปเข้าแบบโปรแกรม fitness center อะไรอย่างเงี้ยมีไปไหมครับแล้วคุณน้ำตาลล่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ
ก็หนูจะเน้นก็คือกินผักช่วยด้วยผลไม้น้ำสลัดอะไรเงี้ยค่ะก่อนนอนแต่มื้อเช้าคือจะกินเต็มที่เลยแต่ว่าถ้าถึง
อ๋อครับ อ๋อ อืมครับ
ตอนเย็นหรือก่อนนอนกินสลัดหรือผลไม้แทนทดแทน
โอ้โฮเนี่ยแหละครับคุณวรัชยาคือ ผู้ที่มีปัญหาเองเนี่ยไม่เพียงแต่ในพึ่งในเรื่องของอาหารเสริมแต่ว่าพฤติกรรมการบริโภคก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับอยากจะถามคุณรัชยาเพิ่มเติมว่าเราสามารถทาน
ค่ะ ค่ะ
Bell Excellent Gold คู่กับ Detox คู่กันได้หรือเปล่าหรือว่าต้องมีลำดับในการทานยังไงครับ
แนะนำว่าจะต้องทานดีท็อกก่อนดีกว่าใช่
ทานดีท็อก
อ๋อครับครับ
ค่ะ ดีท็อกก่อนเพื่อเป็นการปรับนะคะ
ครับ
ระบบการเผาผลาญในร่างกายให้มีประสิทธิภาพหลังจากนั้นค่อยมาทานตัวเบลเอ็กซ์เลนโกจะเห็นผลมากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ ครับโอ้อย่างนี้จะเป็นขั้นตอนเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าตัวเบลเอ็กซ์เลนโกนะคะปลอดภัยมากนะคะถึงขนาดว่าคนเป็นโรคความดันโรคเบาหวานอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทานได้
นะครับ อืม ครับ อ๋อทานได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะบางคนบอกว่าทานอาหารเสริมหลายตัวแล้วแบบว่า มีปัญหาใจสั่น
ครับโอ้ใช่
หรือว่าใช่บางคนทำงานไม่ได้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ
ครับ หัวใจเต้นแรง
ใช่ค่ะหัวใจเต้นแรงแต่ว่าตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกเขาว่าปลอดภัยมากนะคะจากทั้งนีโอปุนเตียนะคะสารสกัดจากตะบองเพชรแล้วก็เฟส2สารสกัดจากถั่วขาว
อา อืม ครับ ครับ อ๋อครับ
ตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศทั้ง2ตัว
ทั้ง2ตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะจึง รับรองได้เลยว่าตัวนี้ก็ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อ๋อครับเห็นว่าปลอดภัยเนี่ยแล้วก็นอกเหนือจากจะได้รับการรับรองจากต่างประเทศแล้วเนี่ยยังได้รับรองได้รับการรับรองจากอย.ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือทั้ง2ตัวเลยทั้ง Detox แล้วก็ตัว
ใช่ค่ะ
Bell Excellent Gold ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นแบบนี้แล้วหลายท่านเนี่ยอยากจะมีโอกาสทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ชุดนี้บ้างวันนี้ไหนๆคุณรัชยามานั่งกับเราแล้วเนี่ยมีโปรโมชันอะไรยังไงดีๆมอบให้เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักอยู่บ้างไหมครับ
แน่นอนค่ะวันนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษสุดให้เลย
ครับ
นะคะสำหรับคุณสาวๆท่านไหนที่ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายนะคะวันนี้เดี๋ยวทางบริษัทเบลธีโอของเราจะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากให้สำหรับคุณสาวๆวันนี้ไม่ต้องออกกำลังกายละทานแป้งได้แบบปกติ
อืม ครับ อา ครับ
แล้วก็ที่สำคัญแล้วราคาไม่แพงอย่างที่คิดไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าคอร์ส
ครับ ครับ
ไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายสูงๆไปดูดไขมันหรือว่าไปฉีดอะไรก็แล้วแต่
ไปฟิตเนสโปรแกรมเป็นหมื่นไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้องค่ะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดนะคะกับ
นะครับ ครับ
Bell Excellent Go นะคะวันนี้ก็จากราคาปกตินะคะ 1,590 บาทจะมี 30 เม็ดนะคะวันนี้ก็จะลดราคาพิเศษเหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮไม่แพงเลยนะครับแต่
แต่ ต้องบอกว่าแต่ยังไม่หมดค่ะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามีตัวช่วย
ครับครับ
นะคะให้สำหรับ 50 สายแรกนะคะที่โทรมาเรามีตัวช่วยอีกหนึ่งตัว
อะนี่เลยครับ
เอื้อมนิดนึง
ครับ
<laughs> ตัวช่วยนี่เราอยู่ไกลนิดนึงค่ะตัวช่วยหนึ่งตัวค่ะก็คือเป็น Coffee Doom นะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
อืม ครับ
นะคะก็คือสามารถที่จะทานควบคู่กันได้เลยจะเน้นในเรื่องของการกระชับรูปร่างด้วยแล้วก็เห็นผลจริงนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นแถมให้ฟรี3กล่อง
ครับ โอ้โฮ3กล่องเลยเหรอครับ
ค่ะปกติ1กล่อง150
ครับ
บาทนะคะวันนี้แถมให้ฟรี3กล่องซื้อตัวนี้นะคะจากราคาปกติ 1,590 วันนี้ลดเหลือเพียง
ครับ
1,290 บาท
อืมครับ
แถม Coffee Doom อีก3 กล่อง
นี่เลย นะครับ ครับโอ้โฮ
มูลค่า 450
คุ้มเลยครับเนี่ยวันนี้นะครับ50สายแรกเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
ติดต่อได้ยังไงครับ
ติดต่อได้นะคะมี2หมายเลขนะคะ
ครับ
02 นะคะ 583 4477 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 085 075 2474 ค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะครับกดกันแบบว่าเยอะมากเลยนะครับ
เอาไปเป็นของขวัญสำหรับเทศกาลที่ใกล้จะถึงด้วย
ให้ความสุขที่สุขภาพดีดีกว่านะครับ
เงใช่ค่ะ
เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกกันเอาไว้นะครับอะมีนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคนที่มีปัญหามีน้ำหนักร่างกายหนักๆแล้วก็กำลังกลุ้มอกกลุ้มใจตอนนี้บ้างอยากให้กำลังใจตรงนี้ยังไงบ้างครับกับคุณผู้ชม
ค่ะ ก็อยากจะให้มาดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็เห็นผลจริงนะคะเพราะว่าเบลธีโอค่ะเราก็ห่วงใยในเรื่องของสุขภาพและก็อยากให้ทุกคนเป็นครอบครัวของเบลธีโอนะคะมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
นะคะนั่นก็คือในวันที่ 25 จนถึงวันที่ 30 นี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะคะกับงาน Thailand Health and Beauty กับงานพิเศษพิเศษครั้งนี้ได้นะคะสำหรับงานนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษพร้อมกับสินค้าจากเบลธีโอแล้วก็กิจกรรมมากมายของแจกของแถมเพียบเลย
ครับ อะใครสนใจ
นะคะที่บูธ A11
ครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบที่น่าสนใจสำหรับสาวไทยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอกาสแล้วก็ทางออกของปัญหาสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักมากไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปแล้วนะครับหมดเวลาในช่วงของการสนทนาพูดคุยกับรายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยในช่วงนี้แล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับคุณวรัชยาโชคสวัสดิ์หัวหน้าฝ่ายการตลาดบริษัทเบลธีโอคุณอัศราพรนะครับบุตรดาราเจ้าของร้านเสริมสวยดวงดาวแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับคุณธงชัยโพธิสาหาหรือว่าคุณน้ำตาลนั่นเองขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับโอกาสดีๆในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็ดูแลสุขภาพเริ่มต้นได้ด้วยคุณผู้ชมเองตั้งแต่วันนี้ติดตามสาระดีๆได้ในรายการวาไรตี้ชี้ช่องรวยนะครับเป็นประจำทุกวันในวันและก็เวลาเดียวกันนี้สำหรับช่วงนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ